เทศบาลนครสมุทรสาครลงพื้นที่ร่วมกับชลประทาน และโยธาธิการจังหวัดค่ะ เพื่อตรวจสอบเขื่อนริมคลองมหาชัย ซึ่งพบว่ามีจุดรอยรั่วและเขื่อนเสื่อมสภาพ พร้อมหาแนวทางแก้ไขระยะเร่งด่วนและระยะยาวค่ะ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชุมพล จันจรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายศักดิ์ชัยนิมิตปัญญา รองนายกเทศมนตรี นายณัฐพงษ์ สุมโนธรรม สสสมุทรสาคร นางสาวณัฐนรีชวนรักธรรม หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หนึ่ง โครงการชลประทานสมุทรสาคร ผู้แทนจากสำนักงานโยธาธิการจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบสภาพเขื่อนริมคลองมหาชัย เนื่องจากช่วงน้ำทะเลหนุนสูงที่ผ่านมา น้ำจากในคลองได้ทะลักเข้าท่วมบริเวณด้านหลังตลาดมหาชัย รวมถึงฝั่งวัดตึกและอีกหลายจุดค่ะ ซึ่งปัญหานี้ทางเทศบาลนครสมุทรสาครมีความต้องการอยากแก้ไขปัญหานี้โดยเร่งด่วน เพราะเขื่อนมีจุดรอยรั่ว สภาพเขื่อนนั้นเสื่อมสภาพผุพัง และปัญหาหับเผยที่มีความเสียหายทำให้ไม่สามารถเปิดปิดระบายน้ำอัตโนมัติได้ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เมื่อมีน้ำทะเลหนุนสูง ทำให้น้ำเข้าท่วมทั้งบ้านเรือนประชาชนและผิวถนนค่ะ ทั้งนี้จากการพูดคุยถึงปัญหาก็ได้มีการลงเรือเพื่อดูจุดรอยรั่วของเขื่อน และสภาพของเขื่อนที่ชำรุดผุพัง ซึ่งเขื่อนริมคลองมหาชัยเป็นความรับผิดชอบของชลประทานและโยธาธิการโดยชลประทาน มีแผนระยะยาวที่จะสร้างเขื่อนใหม่ โดยสร้างคร่อมเขื่อนเก่า แต่เป็นแผนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่แผนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าจะผ่านหรือไม่ ส่วนถ้าหากเป็นแผนซ่อมของชลประทานก็ต้องรอ สอง ปีเช่นกันค่ะ โดยทางด้านนายชุมพลจันจรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาครบอกว่า ปัญหานี้รอไม่ได้ค่ะ เพราะน้ำทะเลหนุนสูง จะมีระดับสูงเพิ่มขึ้นทุกปีจากที่ชลประทานแจ้งไว้ จะสูงเพิ่มขึ้นปีละ ห้า เซนติเมตรถ้าหากเขื่อนพังขึ้นมา ประชาชนจะได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เศรษฐกิจในตลาดมหาชัยจะได้รับผลกระทบมาก ทั้งนี้เทศบาลนครสมุทรสาคร จะมีการหารือกับกรมชลประทานและกรมโยธาธิการและผังเมืองอีกครั้ง เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนให้เร็วที่สุดต่อไปค่ะ